อ่าพร้อมเตรียมลุย อย่าเพิ่งเข้าถ้ำนะอย่าเพิ่งเข้าถ้ำ ถ่ายวิดีโอช็อตสุดท้ายแล้วออกจากถ้ำเย้ อย่าปล่อยมือนะ เย
ปล่อยมือฉั
้
น
ออกจากถ้ำแล้ว
นี่ทำอะไร
ถ้ำรันโตเอาเหรอไม่ใช่ถ้ำมรกตตรงนี้แหละครับห้องโถงถ้ำมรกตสีเขียว เอาปลาตีนของคุณลงไป โอเค หันหน้ามองกล้องวิดีโอหน่อย เย้ เก่งมากทุกคน ช็อตสุดท้ายแล้วก่อนขึ้นเรือ เก่งมาก อ่า น้ำเขียวด้วยสีสวยผมรู้เวลาดีนะจ๊ะ ไม่น่าเชื่อ เก่งมากทุกคน เย้ เย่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  เย่หมดแรงแล้ว หิวแล้ว เย้ไปได้ ขามีขนมเค้กกาแฟโอวัลติน เย่อย่าปล่อยมือพี่ไอ้ปล่อยมืออีกแล้ว นี่มาทัวร์เด็กอนุบาลชัดๆอย่าปล่อยมือนะ อย่าปล่อยมือ bye bye โอเค โอเค อย่าปล่อยมือสิจ้าทัวร์เด็กอนุบาล แค่หันมายิ้ม อย่าปล่อยมือนะครับ ช่วยกันปั่นจักรยานในน้ำ เขียวไหม เขียว เสียวไหม เสียว เสียวทำยังไงจ๊ะ ปล่อยกระแสน้ำอุ่นให้ไออุ่นกับคนข้างหลัง ถ้าใคร ถ้าใครหายใจไม่ออกบอกคนข้างหลังว่า อย่าดึงแรง สายมันรั้ง สายมันรั้งตูด สายมันเข้าวิน ถ่ายวิดีโออยู่นะครับ ถ่ายรูปต่อทางนู้นนะ เก่งมากทุกคน เก่งมากปังคุง เออ โอเค เขียวไหม น้ำไม่เขียวแต่หน้าเขียวมาก ทำไมอ่ะ มันรัด มันรั้ง ติวติวนะ ติวติว ทัวร์เด็กอนุบาลจริงๆเลย อย่ากำลังถ่ายวิดีโอ ตอนนี้เรากำลังออกจากถ้ำเย้ถ่ายวิดีโอแล้ว สวยมากทุกคน เก่งมากเลยทุกคน มิสฟิลิปปินส์อ่ะเฮ้ย ปล่อยมือแล้วเฮ้ยปะโถ ปะโถทัวร์เด็กอนุบาล เฮ้ย เหนื่อยจริงๆ อย่าเพิ่งปล่อยมือหันมาดูข้างหลังด้วย ยังมีอีกหลายสิบชีวิตอยู่
ตรงนี้เรียกว่าอะไรพี่
เรียก Unseen Thailand จังหวัดตรังถ้ำมรกตนะ ใช่ หนาวไหม หนาว เสียวไหม
อันนี้ที่ไหนครับ
ถ้ำมรกต โอเค ยิ้มหน่อย ดีมาก เก่งมากปังคึง ฮะ
ใครมาทำอะไรนาฬิกาปลุก
อ๋อ อันนี้เป็นเสียงลำโพงบอสวิกครับผม นี่ยิ้มไว้ ยิ้มไว้ จอดับแต่ก็ยังถ่ายอยู่นะ ยิ้มไว้ เก่งมาก อย่าเพิ่งปล่อยมือ ใครหนาวให้ปล่อยกระแสน้ำอุ่นใส่ตัวเองแล้วหมุนหมุน แล้วก็สาดน้ำหันหน้ามายิ้มที่สามคน ถ่ายวิดีโออยู่ รอป๊าป๊าสาม ที่นี่ที่ไหน